สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming อยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่เอ่อ <laughs> ม้าที่มีรูปร่างกินจุ แล้วมีรูปร่างกลายเป็นฮิปโปนะทุกคนนะ เออ แต่จริงๆแล้วมันคือม้านะฟังเสียงมันสิ นี่คือม้านะ <laughs> อ่ะ เราจะมาซ่อมซาวน่ากันต่อครับทุกคนครับ หลังจากที่เราเสียทรัพยากรไปเยอะมากนะ อันที่ยากที่สุดสำหรับในความคิดพี่เลยก็คือหอยนี่แหละนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นของที่แบบต้องได้ตามฤดูแล้วมันอัตราการ drop มันน้อยมากน้อยมากครับทุกคนครับ อืม อ๋อ ก็คืออันนี้นะทุกคนนะ นี่นะครับ เนี่ย คือต้องมีหอยตามฤดูทุกฤดูนะครับ อย่างละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ซึ่งเราแม่งใช้ไปหมดแล้ว เอาไปทำอาหารทำเครื่องประดับหมดนะทุกคนนะ เออ นี่แบบต้องไปฟาร์มมาใหม่นะครับ กว่าจะได้มายี่สิบอันนี่ ยากมาก เออ มัน drop น้อยมากทุกคน มา เสร็จแล้วเราก็กดเคลมนะครับ ป๊าบก็ให้นะทุกคนนะ พามพามพามแล้วเราก็ได้ reward เป็นแบบนี้มาครับทุกคนครับ เป็นเครื่องประดับบ้าน เออ นี่ครับทุกคนครับ อ๋อ ก็จะเป็นของแบบนี้เลยนะ ก็คือไอ้นี่นั่นเองนะทุกคนนะที่เราได้มาแล้วเราไปไว้บ้านเราได้ด้วย อืม เพิ่มขึ้นมาอีกโซนหนึ่งแล้วครับทุกคนครับ เหลือแค่โซนสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย นี่เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะ โซนนี้ใช้แร่ครับ ใช้แร่หนึ่งสามสี่ห้าหกอย่างก็คือทั้งหมดนี้นะทุกคนนะ แร่ทองแดงหนึ่งกอง เออ แร่เงิน แร่ทอง แล้วก็มีถ่าน แล้วก็ควาส แล้วก็ควาสแดงนะทุกคนนะ อืมใช้เยอะมาก อลังการงานสร้างมาก อ่ะ อันที่สองนะครับ อันที่สองก็จะเป็นอาหารครับ โอ้โห เมนูอย่างละเก้าจานนะทุกคนนะ ไปทำอาหารมาอย่างละเก้าจานครับ โอเค และอย่างที่สามครับทุกคนครับ เราจะได้ชุดมานะ เนี่ยจะเป็นชุดซาวน่ามาครับทุกคนครับ เออ โอ้ก็นี่เมนูอีกอย่างละเก้าจานครับ อืม เดี๋ยวต้องขนมาหมดบ้านเลยทุกคนแบบนี้ครับ โอ้โห และอย่างที่สี่ครับ แม่หนีไม่พ้นอาหาร แต่ว่าไอ้พวกนี้เป็นอาหารแบบแปรรูปครับ อันนี้เราพอมีนะทุกคนนะ เออ บางอันมันใช้แบบแปรรูปได้ บางอันก็ต้องทำใช่ไหมเนี่ย อืม เอาไข่ต้มนี่เราน่าจะ อ๋อ ไม่เหลือแล้วนี่ ไข่ต้มเราไม่เหลือแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวไปทำอาหารมาอย่างละสี่อย่าง สี่อย่าง สี่อย่าง เอาให้แบบเต็มเต็มไปเลยดีกว่าทุกคนเนี่ย ดูดิ เออ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะทุกคนนะ เดี๋ยวขาดอันไหนบ้างแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งครับ เออ สุดท้ายนะทุกคนนะ ใช้มะฮอกกานีหนึ่งกองนะทุกคน กระจก แล้วก็ อ่า ซีเมนต์ แล้วก็มี อ่า แท่งเหล็กนะทุกคนนะ อย่างละห้านะครับ โอเค มันไม่สามารถดึงของจากกล่องเราได้อะ ไอ้ quest เนี้ยมันลำบากตรงที่เราต้องวิ่งไปกลับไปกลับมาครับทุกคนครับ เริ่มจากแร่ก่อนเลยนะทุกคนนะ เริ่มจากแร่ก่อนเลยน่าจะอยู่แถวนี้ครับ อิงกอตนะทุกคนนะ นี่ครับ เราติดตัวไปอย่างละหนึ่งกองนะทุกคนนะ เพราะว่า ทำไม่ได้ว่าใช้เท่าไหร่นะทุกคนนะ เออ แต่ว่าแร่ทองแดงเนี่ยหนึ่งกองแน่นอนทุกคน อ่ะ ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ใช้มะฮอกกานีนะทุกคนนะ เราต้องแถวๆนี้ครับ มะฮอกกานีครับหนึ่งกองนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อ กรก่อสร้างบิวสองนะทุกคนนะ ใช้นี่ห้าอันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้ห้าอันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดูสิสมองเรา อีกอย่างหนึ่งคืออะไรอ่ะ ไขควงหรือกระจก เอาติดตัวไปด้วยทั้งสองอย่างเลยครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งกลับมานะทุกคนนะ ปัญหาอยู่ที่อาหารครับ ไอเนี้ยเรามีสิบอันโอเค มันใช้เก้าอันครับ เพราะฉะนั้นครบครับทุกคนครับ เราได้อันหนึ่งครับ อืม เราพยายามหาอาหารที่เรามีเยอะครับทุกคนครับ เอาไปอย่างละเก้าอันนะทุกคนนะ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แยกออกมาแล้วก็เหลือเก้าครับ เออ อันไหนที่มีถึงเก้าอันก็เอาไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ เอาออกมาก่อนครับ แล้วก็เอาออกมาอีกหนึ่งอันครับ นี่ครับ เอาติดตัวไปอย่างละเก้านะ ส่วนอันไหนที่ใกล้เคียงเดี๋ยวเราทำเพิ่มครับทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ พุ่งครับ พุ่งครับ มันพอมันเริ่มเยอะมันจะพุ่งอ่ะ เกลียดมันตรงนี้แหละ อืม หนึ่ง สอง โอเค อันนี้ใกล้เคียงครับ เดี๋ยวเราทำเพิ่มมาอีกสองอันนะ ซีฟู้ดนูดเดิลนะครับทุกคนครับ อันนี้มีเก้าอันพอดีครับ เออ อันนี้มีแปดอันนะครับ ต้องทำเพิ่มหนึ่งอันนะครับ อันนี้ โอ้นี่มีเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พุ่งครับ พุ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง โอเค เด็กเดอันนี้มีสิบห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า โอเค ถ้าอันที่หกปุ๊บมันจะพุ่งทุกคน เออ เพราะฉะนั้นถึงห้าต้องรีบวาง อ่ะ มีสิ่งไหนอีก มีสิ่งไหนอีกที่ใกล้เคียง อันนี้ยังไม่ได้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ วางก่อน หนึ่งอัน วางก่อน นอกนั้นคือหมดแล้วครับ นอกนั้นไม่มีอะไรใกล้เคียงแล้วครับ อืม ทีนี้เราต้องทำไอตัวที่มีนะทุกคน อันนี้นะครับ ฟรุตสลัดนะทุกคนนะ ต้องทำมาอีกสามอันให้มันครบเก้านะครับ แล้วก็มาตรงเตาครับทุกคนครับ ไปที่ฟรุตสลัดครับ ไม่รู้ว่าของเราจะพอหรือเปล่านะวันนี้นะ บอกเลยครับ โอ้โห เมนูอาหารเยอะมากอ่ะเดี๋ยวนี้ นี่ครับ น่าจะได้ครับ เพราะใช้ผลไม้เป็นหลักครับทุกคนครับ หนึ่งอันครับ อืม ฟรุตสลัดอีกอันนึงครับ ต้องไปหลายเที่ยวนะ บอกเลยว่าไปหลายเที่ยวครับแบบนี้ครับ สองอันครับ และอันที่สามครับ ตุ๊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  ทำเรียบร้อยครับ เช็คด้วยนะทุกคนนะ ทำแล้วไปเข้าข้างบน เอ้ามันทำไมมันมี fruit salad สองอัน อือหือทุกคน fruit salad มันมีเยอะครับ เราทำเกินครับ กลายเป็นเก้าสองอันเลยครับ เงิบครับมันซ้ำครับ เฮ้ยดูความผิดพลาดของเราสิทุกคน ดูเราทำไปได้ ว่าเอ้ย มันมีอะไรที่แบบมันซ้ำกันได้อีกไหมเนี่ย กดเรียงดูหน่อยทุกคน กดเรียงก่อนรอบนึงครับ จะได้ไม่เออแดกอีกครับ เออ ไม่มีอะไรเกินแล้วนะ เอาอันนี้หนึ่งอันครับทุกคนครับ seaweed radish soup นะทุกคนนะ สาหร่ายทะเลหัวไชเท้านะทุกคนนะ เอามันเห็นด้านข้างนี่ มันเห็นอยู่ด้านข้างเราอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะทุกคนนะ seaweed radish soup นะ คืออันนี้ครับทุกคนครับ อ่ะใช้เกลือทั้งสามถุงอ่ะ เออ บางทีก็ใช้เกลือเยอะไปนะเนี่ยเพื่อน โอเค ต่อไปอันนี้ครับ mushroom soup นะทุกคนนะ อันนี้นะครับ โอ้โห ดีที่เราแบบไปปั๊มอ่าหัวหอมมานะทุกคนนะ เออ ดีที่เราปั๊มหัวหอมมาตอนที่เราเอา เจ้าฮิปโปนะทุกคนนะ ครับไปนะครับทุกคนครับครับไป ครับอีกนะครับทุกคนครับครับอีกนะครับ หกเก้าแล้วครับ มืดพอดีครับพี่บอกเลยว่ามืดพอดี เออต่อไปครับปลาตัวนี้นะ steamed perch นะครับอันแรกเลยครับง่ายๆเลยครับสี่ตัวเลยนะทุกคนนะ เนี่ย <laughs> ได้ทำอาหารรัวๆก็ตอนนี้แหละทุกคนเออได้ทำอาหารรัวๆก็ตอนนี้แหละใครของน้อยของมากนี่วัดกันตรงนี้เลยนะ เออบางคนแบบมีตังค์เยอะแล้วทุกคนนะแต่ว่าปัญหาคือเวลามันใช้มันใช้ของครับเกมเนี้ยเออไม่นั้นเราต้องสะสมของเยอะๆครับไม่ใช่สะสมตังค์เยอะนะ เอาละทุกคน ปั๊บก็ให้โอเคครับเก้าเดี๋ยวพี่จะไล่ทำอาหารให้หมดนะทุกคนนะให้ครบนะครับ เอาละครับทุกคนครับเราจัดไปเท่าที่ได้ก่อนนะจัดไปเท่าที่ได้ก่อนครับ มาครับ พร้อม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  จะมืดแล้วครับจะมืดแล้วเฮ้ยน้องดูละเฮ้ยดูทุกคนอยู่ดีเรากลายเป็นแบบนี้เฉยเลยดูเดินทะลุเข้าไปในบ้าน น้องลูลูมายืนเฝ้าตรงหน้า spring hall ด้วยนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อ่ามาครับทุกคนครับ เริ่มจากสิ่งนี้ก่อนอันนี้ได้นะทุกคนนะ ปั๊บหนึ่งชิ้น สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้น ห้าชิ้น และครบหกพอดีครับทุกคนครับ พร้อมพร้อมพร้อมได้เสื้อมาแล้วครับทุกคนครับ ต่อไปครับต่อไป หนึ่งชิ้นสองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้นอ๋อนี่ใช้แค่ห้าชิ้นครับทุกคนครับเออห้าชิ้นครับมันมีน้อยครับได้หมวกมาครับ อ่าส่วนอันนี้ครับมะฮอกกานีครับทุกคนครับ กระจกครับทุกคนครับเออดีที่เราเอามาเผื่อนะทุกคนนะ อืม เรียบร้อยครับ แล้วทำไมช่องแรกไม่ไม่พอวะเนี่ย ช่องแรกขาดถ่านครับทุกคนครับ ลืมถ่านครับ เออ ลืมถ่านตรงนั้น อันนี้กองใหญ่ต้องใช้กองใหญ่เข้าไป ฟอสนะครับ แล้วก็หินแดงสามสิบก้อนพอดีหมดเลยนะ เออถ่านอีกกองหนึ่งครับทุกคนครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูอันยากบ้างเบอร์สองนะครับ ทุกคนครับเบอร์สองใส่กลาสซาชิมิเข้าไป ใส่ปลาเข้าไปครับ ใส่อันนี้เข้าไป ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ ขาดสองช่องนะทุกคนนะ เออ ขาดสองช่อง เดี๋ยวเราดูไว้นะทุกคนนะ เราจะต้องทำเมนู อ่า ปลาของน้อง อ่า หัวสีชมพูนะ น้องเจตตี้นะครับ กับไอ้นี่นะทุกคนนะ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ชีสชิมนะครับ ชีสชิม เอาเราใส่ไปแล้ว ชีสชิมเราใส่ไปแล้ว อย่าใส่ซ้ำนะทุกคนนะ ดูด้วยว่าทำมาถูกหรือเปล่าครับ อันนี้คือปู spicy crab นะทุกคนนะ แม่ก็ใช้ปลาม่วงตัวนี้นะครับ สองอย่างนะทุกคนนะ ดูเป็นเมนูอาหารปลานะครับ ดูเมนูอาหารปลามานะทุกคนนะ สองอย่างนะครับ เพื่อเอารองเท้านะ ส่วนอันที่ห้านะครับ ใส่ไปได้แค่สองอย่างเอง โอ้โห อันนี้ต้องทำแมคโดนัลล์มาครับ อันนี้เป็นสูตรขนมครับ อันนี้ทำง่ายสุดนะครับ pumpkin salad นะทุกคนนะ แล้วก็ไอ้นี่ครับ ชีส potato นะทุกคนนะ ชีส potato pumpkin salad ครับ แล้วอีกชิ้นหนึ่งคือแมคโดนัลล์หรือว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะทุกคน veggie hot pot นะทุกคนนะ โอเค กลับบ้านครับ บางเมนูมันล้างผลาญมากเลยนะทุกคนนะ เออ บางอันก็เป็นเมนูแบบ ทำยากอะ่ะ เนี่ยให้ดูครับทุกคนครับ อย่างเนี้ย โอ้โห มันใช้ไข่ต้มทำแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้อีก เออ ยิ่งทำแบบทำซ้อนซ่อนเงื่อนไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ แล้วดูครับ pumpkin salad เราไม่มีฟักทองเพียงพอดูทุกคน ห้า ห้าเก้า สี่สิบห้านะทุกคนนะต้องใช้ สี่สิบห้า อันครับ ขาดไปห้าลูกเท่านั้นนะทุกคนนะ ดูครับ ไอ้นี่ น่าจะพอครับ งั้นทำไอ้นี่ก่อนครับ <laughs> เออ ต้องปลูกมันฝรั่งเยอะๆเลยนะเนี่ย บอกเลย กว่าจะทำอาหารเสร็จก็มืดพอดีครับทุกคนครับ ดูดู แล้วเราจะไปหากบกับกระปะทันไหมเนี่ย วันอังคารนะครับ หมดเลยครับทุกคนของในแบบในของในบ้านเรานี่ล้างผลาญเลยครับทุกคนครับ บอกเลย เออ เนี่ยใช้ของเยอะมากนะ ผักที่ปลูกไว้นี่คิดว่าแบบมีเยอะนะ แบบอย่างละหนึ่งกองหนึ่งกองเนี่ย อืม อ่ะ เข้ามาครับ ข้างในยังส่องสว่างอยู่นะครับที่นี่นะครับ มาดูครับทุกคนครับ เราลืมเอาถ่านมาอีกทุกคน อ่ะ เมนูอาหารปลาสองอย่างครับทุกคนครับ confirm ครับ ส่วนเมนูนี้นะครับ เออ ครบนะทุกคนนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ขาดแค่ถ่านอย่างเดียว <laughs> ขาดแค่ถ่านอย่างเดียวแล้วก็จะได้ warp เพิ่มมาอีกหนึ่งที่ครับ น่าจะเป็น warp อ่าที่ออกเขาแซนหรืออะไรสักอย่าง ไปมาดูครับทุกคนครับ โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาจะเที่ยงคืนแล้วทุกคน อ่า สิ่งสุดท้ายนะครับออกเขาบีดนะครับ ก็คือ warp นะทุกคนนะ อืม เรียบร้อยครับ ได้ของรางวัลนะครับ claim reward นะครับ อ่า แล้วได้นี่มานะทุกคนนะ เป็นบ่อน้ำแบบนี้ครับ สวยงามครับ แล้วก็เราก็ได้ warp นะทุกคนนะ warp ไปที่เอ่อ บ่อน้ำนี่ไปวางที่บ้านได้ด้วยนะทุกคนนะ เห็นไหมมันเป็น skin ครับทุกคนครับ เป็น skin เออ ไปวางในบ้านได้นะทุกคนนะ ก็คือของที่ไว้ตกแต่งบ้านนั่นแหละ ของตกแต่งบ้านทำไมมันเป็นโหมด skin เออ มันคือของตกแต่ง อ่ะ แล้วก็ได้ warp ไปที่อ่าตรง อ่าทะเลมานะทุกคนนะ ตรงที่อ่าวิเชอร์อยู่นะครับ สรุปคือเรียบร้อยหมดแล้วนะ ครบทุกจุดแล้วนะครับ ครบทุกจุดแล้วครับ ก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี มานะทุกคนนะ เออ หลังจากเราซ่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราลองดูวันพรุ่งนี้นะทุกคนนะว่าจะมี เอ็น พี ซี มา อ่าเที่ยวที่บ่อน้ำของเราเต็มไปหมดหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะทุกคนนะ อ่า นี่ครับทุกคนครับ พอตอนเช้ามานี่ลุงจอห์นเกรย์เขาก็มาหาเราเลยครับ บอกว่า โอ้ในที่สุดอ่า บ่อน้ำพุร้อนนี่ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะ ฉันมาเนี่ยเพื่อจะมาอ่ามาบอกนายนะ แล้วจะพานายไปดูครับทุกคนครับ นี่ครับ โอ้โหทำไมมันดูสวยจังเลยนะ เออฝีมือเราล้วนๆเลยไม่เห็นพวกลุงทำอะไรเลยนะเนี่ย ฮะ นี่ครับ แล้วก็พาชาวบ้านทุกคนมาดูครับ ทุกคนครับ โอ้ทุกคนมีความสุขจังเลยนะ อืม ในที่สุดนะ เออ เราอุตส่าห์เอ่อรอคอยนะ ที่นี่มาตั้งนานแล้วในที่สุดมันก็กลับมาดูมีชีวิตชีวานะ เออ เอาละในเมื่อทุกคนมารวมกันแล้วฉันจะบอกเลยนะ เออ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันนะ ที่ทำให้ที่นี่กลับมา wonderful อีกครั้งนะ เออ ให้รางวัลฉันหน่อยสิ ฉันทำไปเยอะมากเลยนะ เออ ฉันทำไปเยอะมากเลยนะ คนอื่นก็บอกว่ายินดีที่ช่วยเหลือนะ เออ ก็บอกว่าแต่เราพวกเราได้ทำอะไรไม่เยอะหรอก เออ ไอหัวฟ้านั่นต่างหากเราที่ทำนะ เออ ของทุกอย่างนี่มันเป็นคนขนมาจากบ้านมันจนเกลี้ยงเลยนะตอนนี้ เออ อืม ทุกคนก็หัวเราะใหญ่เลยสมน้ำหน้านะ นี่มันเกมแข่งขี้ข้าชัดๆนะ อ่ะ เอาละ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มาที่นี่บ่อยๆหน่อยนะ เออ นี่เสียของไปตั้งเยอะนะ อย่าให้มันเสียเปล่าเข้าใจไหมล่ะ อืม นี่ครับ ทุกคนก็บอกโอเคโอเคนะ เอาละนะ เราไปเดินดูรอบๆกันเถอะนะทุกคนนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็จบแล้วก็กลับมาที่บ้านเรานะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยครับทุกคนครับ ไหนๆก็สร้างเสร็จแล้วนะ รีบไปดูเลยครับ อืม เข้ามาข้างในครับทุกคนครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณแบบนี้โล่งๆ ไม่มีคนมาเลย เออ ไหนเขาบอกว่าจะมีคนมาเดินไปเดินมาในบ้าน ในที่นี่เต็มไปหมด ทำไมของพี่ไม่มีทุกคนมีรูปปั้นนางฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วย เออ สวยงามครับ แต่ไม่มีคนมาครับ อาจจะต้องรอดึกๆหน่อย พี่ว่าอาจจะต้องรอดึกๆหน่อย อ้าว คือไม่มีจริงๆอ่ะ ไม่มีจริงๆ ไม่มีใครเลยจริงๆ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคน เออ เดี๋ยวพี่ว่ามันอาจจะเป็นแบบดึกๆ รอทุกคนเลิกงานแล้วอาจจะมา หรือว่ามันอาจจะต้องรออีกวันหนึ่งก็ได้นะทุกคนนะ บางทีแบบ มันต้องแบบข้ามวันข้ามคืนอ่ะ เกมเนี้ยนะ มันถึงจะโหลดนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ